เกิดเทศนะคะ อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โจอี้หมายเลขแปดเริ่มเล่นแล้วครับ เล่นก่อน อภิสิทธิ์ มาให้กิตติศักดิ์ด้านกับขวากิตติศักดิ์ ออดไปให้ลูกนี้ตัวเป้ลูกนี้กรรมการเป่าแฮนด์แบต เปิดมาลูกนี้ไข่โอ โอ้ เรียบร้อยเลยครับลูกนี้ไข่โอหมายเลขเจ็ด ทำประตูขึ้นนำอุตรดิตถ์หนึ่งประตูต่อศูนย์ชัดชัยมาให้ณัฐวุฒิเนื้อไม้ณัฐวุฒิมาลูกนี้เอ้าหลอกกันลูกนี้ โอ้ติดตีนลูกนี้อ้าว มาสองศูนย์เลยครับลูกนี้ ตอนแรกว่าไม่ได้ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด นนทพัฒน์ปาเลมโทมครับ ทำให้ขึ้นนำไปอยู่สองประตูต่อศูนย์นาทีที่สี่สิบสี่ครับ อาสากรรมการเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับบอลแล้วก็ชัดชัย อยู่ด้านทิศเหนืออุตรดิตถ์ด้านทิศใต้ จะเน้นขนาดไหนลูกนี้ โอ้เข้าแล้วครับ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 ลายส่งแล้วครับลายส่งแล้วครับลายส่งซิครับว่า ตามมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์หนึ่งประตูต่อสองครับกลับซ้ายไปแล้ววิ่งทะลุไปลูกนี้ล้ำแน่นอนครับ ล้ำหน้าสองตัว เออ เออ ไม่น่าจะมีอะไรบอล โดนเหลืองทั้งคู่ครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห สองสองครับ โอ้โหผู้รักษาประตูแพ้เลยครับ โอ้โห ไม่รู้ใครยิงเหมือนกันครับ มาให้เจ้าเกตชัยยุทธโอ้ยโดน ปล่อยให้เล่นครับกรรมการ กรรมการปล่อยให้เล่นครับเสียหายครับ โอ้โหจะเสียหายครับ กรรมการช่วงนี้เอายังเป็นฝ่ายบุกต่อครับ มาแล้วครับมาเคลียร์แล้วครับกัปตันจ๊อบ มาเคลียร์ครับดีลูกดีไม่เข้านะครับ โอ้โห ดีลูกนี้ไม่เข้าครับมีปัญหาเลยครับ ปัญหาเยอะแน่เลยครับวุ่นวายจะเข้าครับ ธนพลกาญจนอุดมครับเพิ่งตัดสินแมตช์แรกของไทยลีกสามครับ อืม อืมไข่โอ ไข่โอลูกหัวไม่ดีครับหัวไม่ดีครับไข่โอ กรรมการเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขัน
โอ้โห
ว่าอุตรดิตถ์สยามเอฟซีเปิดบ้านเสมอกับพิษณุโลกเอฟซีด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง
ปิด
ช้างเซนตรัลเจอร์ซี่เอฟ